กลุ่มโรงเรียนตากสิน ประกอบด้วยโรงเรียนจำนวน สิบสี่ โรงเรียน มีนายสรพงษ์จันทร์พราม ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดบ้านแลง ปฏิบัติหน้าที่ประธานกลุ่มโรงเรียนตากสิน โรงเรียนชุมชนวัดบ้านแลง ภายใต้การบริหารงานของ นายสรพงษ์จันทร์พราม ผู้อำนวยการโรงเรียน ดำเนินงานตามแนวคิดบ้านแลงโมเดล ที่เน้นการมีส่วนร่วมและพัฒนางานอย่างยั่งยืน พร้อมจัดทำโครงการสะพานเชื่อมโยงการศึกษากับอาชีวศึกษา เพื่อส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต และเตรียมผู้เรียนสู่การศึกษาต่อหรือประกอบอาชีพอย่างมั่นคง โรงเรียนวัดตะพงนอก ภายใต้การบริหารงานของนางสาวปิยภัทรทองพรหมผู้อำนวยการโรงเรียน ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามตะพงพลัสโมเดล ซึ่งเน้นการทำงานเป็นทีม ใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ การมีส่วนร่วมของชุมชน และการสร้างโอกาสทางการศึกษา มุ่งพัฒนาโรงเรียนน่าอยู่ ครูดี นักเรียนมีคุณภาพ ชุมชนร่วมใจ ด้วยเป้าหมายการเรียนรู้เชิงรุก และปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เรียน สู่การเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โรงเรียนบ้านหนองจอก ภายใต้การบริหารงานของนางสาวคณิสรเมืองแสนผู้อำนวยการโรงเรียน จัดการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด ด้วยรูปแบบการบริหารงาน บี เอ็น เจ Smart Model เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม มีจุดเน้นการพัฒนาโรงเรียน ให้เหมาะแก่การเรียนรู้ สะอาด น่าอยู่ คู่คุณธรรม เป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด มีการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ได้มาตรฐาน สืบสานวัฒนธรรม ด้วยหลักสูตรดนตรีน่ารู้กับครูท้องถิ่น โรงเรียนวัดนาตาขวัญ บริหารงานโดยนายสรวุฒิแสวงดิลก ผู้อำนวยการโรงเรียน ภายใต้แนวคิด Change Together Model เราจะเปลี่ยนไปด้วยกัน มุ่งจัดการศึกษาอย่างปลอดภัย มีระบบนิเทศภายใน และการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงด้วยนวัตกรรมจิตศึกษา พี บี แอล และ พี แอล ซี โรงเรียนบ้านชวึก ภายใต้การบริหารงานของนางสาวเนตรนภาห่างภัย ผู้อำนวยการโรงเรียน มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะชีวิต ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้อย่างมีความสุข น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดการศึกษา สร้างผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม เพื่อเติบโตอย่างมีคุณภาพ เป็นพลเมืองที่ดีและพร้อมสำหรับโลกอนาคต โรงเรียนบ้านเขาวังม่าน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวนิตยาวันสว่าง ผู้อำนวยการโรงเรียน จุดเน้นในการพัฒนา เป็นองค์กรคุณภาพ ห่างไกลยาเสพติด ผู้เรียนสื่อสารสามภาษา อ่าน เขียน คิดคำนวณได้ ก้าวไกลเทคโนโลยี ครูดีมีนวัตกรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา ชุมชนร่วมพัฒนาอย่างยั่งยืน โรงเรียนวัดเกาะกลอย ผู้อำนวยการโรงเรียน นายนพดล ดิษสงวน จุดเน้นของโรงเรียน พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความสุขในการเรียนรู้ และพัฒนาอย่างรอบด้าน ทั้งด้านความรู้ ทักษะและคุณธรรม จุดเด่นของโรงเรียน สร้างโอกาสการศึกษา เพื่อสร้างอนาคตที่เท่าเทียม เปิดประตูแห่งการเรียนรู้ ให้ทุกคนก้าวไปด้วยกันอย่างเสมอภาค โรงเรียนวัดบ้านดอน ภายใต้การบริหารงานของ นางสาววิภาพันธ์อุบล ผู้อำนวยการโรงเรียน ถ้าเอ่ยถึงโรงเรียนวัดบ้านดอน ก็ต้องนึกถึงหนังใหญ่วัดบ้านดอน โดยมีการสอดแทรกหลักสูตรท้องถิ่น เพื่อสืบสานวัฒนธรรม นำนักเรียนไปแสดงในงานต่างๆ รวมถึงส่งเสริมทักษะอาชีพ ด้านการตอกหนังเป็นผลิตภัณฑ์พวงกุญแจของฝาก ดังเอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ รักวัฒนธรรมไทย หนังใหญ่วัดบ้านดอน โรงเรียนบ้านตะเกาทอง ภายใต้การบริหารงานของนางมัชพิมพ์เรืองเลิศตระกูล รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ มีคุณภาพตามมาตรฐาน สืบสานความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คู่เคียงคุณธรรมจริยธรรม พัฒนาผู้เรียน ปลูกฝังให้มีคุณธรรมจริยธรรม พร้อมส่งเสริมการเรียนรู้ผ่าน Active Learning ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสามดาว โรงเรียนบ้านเนินเสาธง ภายใต้การบริหารงานของ นางสาววรังคณาจันทรา ผู้อำนวยการโรงเรียน ขับเคลื่อนการบริหารจัดการการศึกษา โดยใช้รูปแบบ บี เอ็น เอส ที New Model จุดเน้นของโรงเรียน เน้นพอเพียง เคียงคู่คุณธรรม นำความรู้สู่เทคโนโลยี ประสานชุมชนดี มีนวัตกรรม ก้าวล้ำวิชาการ โรงเรียนวัดยายดา ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวณัฐนันท์ญาติ จุดเน้นของโรงเรียน เน้นพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ มีคุณภาพตามมาตรฐาน ทั้งด้านวิชาการ คุณธรรมและทักษะชีวิต มีจุดเด่นคือ โครงการสืบสานการทำนาแบบดั้งเดิม ที่มุ่งอนุรักษ์ ฟื้นฟู ถ่ายทอดองค์ความรู้ และปฏิบัติการทำนาข้าวตามภูมิปัญญาดั้งเดิม ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง โดยร่วมมือกับชุมชน และสอดแทรกกับหลักสูตรท้องถิ่น โรงเรียนวัดปลวกเกต โดยการบริหารงานของนางพัฒนิชาธรรมจง ผู้อำนวยการโรงเรียน ดำเนินงานภายใต้แนวคิดใส่ใจโมเดล มุ่งสร้างสรรค์นวัตกรรมการศึกษาอย่างยั่งยืน เน้นการเป็นผู้นำที่สนับสนุน ส่งเสริมการเรียนรู้ที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม ซึ่งนำไปสู่สภาพแวดล้อมแห่งความสุข ผ่านระบบที่ยืดหยุ่น และสร้างผลกระทบเชิงบวกสู่ผู้เรียน ทั้งหมดนี้คือการใส่ใจเข้าถึงพัฒนาสู่การศึกษาที่ยั่งยืน โรงเรียนวัดน้ำคอก ภายใต้การบริหารงานโดยนายจรัญ สุขใส ผู้อำนวยการโรงเรียน มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออก เขียนได้ คิดเป็น สื่อสารได้ และมีนิสัยรักการอ่าน เพื่อเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ตลอดชีวิต ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือทำจริง จากประสบการณ์รอบตัว เน้นกิจกรรมที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตในชุมชน เพื่อให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข และนำไปใช้ได้จริง โรงเรียนวัดช้างชนสิริราชบำรุง ภายใต้การบริหารงานของ นางสุภาวดี เดิมสลุง ผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดระยอง ภายใต้ School Concept นักจัดการชายหาดสร้างสรรค์วิถีชุมชน มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนสู่การเป็นนักจัดการชายหาด สร้างสรรค์วิถีชุมชน โดยน้อมนำศาสตร์พระราชา พัฒนาผู้เรียนให้รู้คิด จัดการตนเอง สื่อสารสร้างสรรค์ ก้าวทันเทคโนโลยี สร้างนวัตกรรมเพื่อพัฒนาชุมชน และรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างมีสติ ผลสำเร็จเหล่านี้เกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนและความมุ่งมั่นของผู้บริหาร ครูและนักเรียน ที่ต้องการสร้างโรงเรียนให้เป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาเด็กไทยให้เป็นคนดี มีคุณธรรมและมีทักษะชีวิตที่ยั่งยืน